ไปทีหลังพวกนะ
วิดีโอตกน้ำละ
หูละกับนี่ อันเดียวหูแล้ววะ
เกมมาแน่หน่อย
มา
มาแน่หน่อย
ได้โย
มาแน่หน่อย
ตรงจันเดี๋ยวไปจูนเหรอเนี่ยฮะ
นะนะ
เกมไปแน่หน่อย
เอาไปทีหลังวะ
มันมันนี้เราไปโอ้แหมแหมเกมแหม
หมกได้ครับนี่บาลานนี่
โอเคละบาลานละไป
หมกอีอ่ะบาลานนี่ กะจะโชว์เนื้อ โก้นติ๊กติ๊กอ่ะ
ไอ้ยอมเลยกี้ที่ต่างให้ที่โค้งเลยอันนั้นเป็นห้องไหน
เราไปซ้าย ควักซ้ายไปหัวมันตั้งอ่าโอเค โอ้โหนะป้านะ เอาผมก็ มาแล้วมาแล้วใจเว้ยว่ะเดี๋ยวผม ขวาเด้อ ขวา
เริ่มเริ่มจับทางได้แล้วนะเริ่มมาได้นะ
ไปไปไป ไปเลย เขาแบบเกาะกันไปแพไปเนี่ยต้องง่ายอ่ะ
โอ้โหเข้ามานี่เว้ยไปไหน
พายซ้ายพายซ้ายเออพายซ้ายไป ลองไปโจมปุ๊บเนอะ
นะไปโจรเท่านั้น
มาทางนี้มันไปทางปูนกัน
ดึงซ้ายดึงซ้ายต่อเก้าดึงซ้ายหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว ปล่อยหมดเลยนะ
มา
ปล่อยตามธรรมชาติ เล่นถอยหลังนู้นนี่ไปหน้ากับตานต้นอ่ะถอยหลังแล้วอ่ะ
ตึง
ลงทางกลางเลยครับ
ตรงนี้เลย
วู้ฮู้ โอ้
เฮ้ยไปได้ว่ะเฮ้ย
ชิวชิว มาแล้วกล้องมีกล้องมี
อ่านไปพ่อกับพ่อ
กล้องกล้องที่ก้นก็มี <laughs> ตอนก้นนะ
เออมาก็พ่อเขาปะล็อก
พอวิวเนาะ งามอ่ะนะ
อ๋อแล้วแกที่หัวนี่
อ่ากลัวมันตกครับ
งามเนอะกูก็รู้ว่า แม่ไปหดน้ำ
Oh merde, oh merde. Je l'ai lâché quand j'étais un peu loin là.
พูดไปว่าเขา นี่
ฮู้ เสียนเสียนละเริ่มเนียนละเริ่มบังคับทางได้ละ
เริ่มเนียนแล้ว
เริ่มเนียนละ กลัวซอยก้นฝรั่งเนี่ย เออ
Devant le bac, avec le guetteur en place, un guetteur devant, et genre là,
ถ่ายตกน้ำหมด
en cinq minutes, ça quatre, quatre voitures de foot.
พอนกพอนกตกน้ำตลอดเลย
อันท่านรุดรุดแล้วที่ขา
ปล่อยเคียอะไรล่ะปล่อยปล่อยก็มันจะไป
หมุนโชว์เลยหมุนโชว์เลย หมุนโชว์เลย โอ้ยชน ตะกี้นี่หมูหูเกลียวนี่เอาแข่งเจ็บ เจ็บแข่งเจ็บขามได้อ่ะ
ฮะ
ไปตกใส่มาหินนั่นน่ะ เอาหมูหูลายมันอ่ะ
หัวหลอกนี่นะเนาะ
เอา
มันนั่งยางมันง่ายเลย นั่งยางง่ายดี
Good.
เนี่ย
อ๋อหน่อยถ้าอย่าเปลี่ยนทางมันอ่ะ ลู่ไว้ลู่ไว้ โอ้ ลู่ไว้ลู่ไว้
เฮ้ยไปเป็นแล้วว่ะ
เออ
ก้าวก้า
ยืนยืน แถวนี้น้ำลึกน้ำลึกกว่าเนี่ย ฮะ
แต่เนี่ย
ได้แผลเว้ยนี่แหละ
Et genre, euh,
เหนื่อยจังเลย ยังไม่รู้ ว่าตรงนี้คือตรงไหนนะ
et de la merde. Et genre, euh, vas-y,
ไม่รู้ไม่เคย มา
depuis le début de
มันก็มาทางแรกอยู่ปะ
genre, euh, le mec est violent et tout.
ไม่รู้ ไม่รู้
Et genre, euh, il y en a un qui pose une question
อันนี้ แขนเนาะ นั่น
et l'autre qui lui fait euh,
เฮ้ย
มันต้องอ้าขากว้างหน่อยครับ
อ่า
มึงอะยืนไอ้ควาย
ถ้ายืนท้ายอ่ะยืนท้ายอ่ะท้ายหน่อยหน่อย
สันยืนได้แต่มีคนถ่ายรูปนะ
Et il y en a un, genre,
เดี๋ยวไปเรื่องหลังอะตกน้ำพุ่ม
หมุน เออหมุนได้แล้วเราก็ไปถ่ายได้ครับปล่อยให้มันลอยไปเลย
ปุ่นเขายังมาด้วยฮะ ฮะ
ปล่อยให้มันลอยแล้วก็เราก็ถ่ายไปนู่นได้หันหลังไปเลยกลับหลังอ่ะ
ปุ่น หลังปุ่น
มันจะล้มอะครับ
เออไม่ล้มเราพยายามเก่งตัวไว้ เลย
Et genre, on s'est- on s'était déjà tapé
หมุนได้หมดอะไรเนี่ย
neuf ans dans les, dans les
เนี่ย
En vrai, il est cool. Genre, le mec est marrant et tout.
ถือ โทรศัพท์อยู่นั่นนั่น
Et l'autre personne, il sert sa mère tout le temps.
วะนี่ เปียนะ
Il est venu à la rentrée avec un t-shirt C R sept. Tout le monde l'a vanné.
ยกมือ
Et genre, euh, genre le mec, il fait le gars euh, tout le temps, alors qu'en vrai, il fait, il faisait un mètre, un mètre cinquante-cinq. Et du coup, il s'est fait enculer sa mère. Genre, il essaye de mettre un coup de boule.
<laughs> โอ้เนี่ยมันจะจะยืนนี่นะมันต้องมันต้องเกามันต้องเกา
Genre,
โอ้
genre vraiment, là, le max. Genre, euh, non, euh, E I T Ah non, à la trois c'est pas ça, à la trois c'est ça, c'est direct. Euh, Il y en a un qui a été. Les deux ont été mis à, mis à pied longtemps. Personne n'est jamais. Il est jamais revenu. Et le Calvo, il a fait deux, trois semaines de mise à pied. C'est pas le premier incident, il est revenu. Il est revenu, il a changé. Ça, ça, c'était pas à pied. Pourquoi il a disparu? Qu'est-ce que tu vois ça? Parce que mon, co- mon collègue, il gagnait sur euh, cinquante-quatre pour cent. Du coup, j'ai fait ma seconde à cinquante-quatre pour cent. Ça m'a ramené un pro. C'était nul. Moi, je quatre heures par soir. Moi, j'ai travaillé zéro minute. J'ai rentré chez moi, j'ai
ยืนจะได้ให้มันมาตกเลยโอ้โดน
อ่ายืนจะได้ให้มันบัดโตกอ่ะ
ไปแห้วยืนหลายเตื้ออะเอาแข้งไปโดนมาหินเดียว
ต้องเอาตัดที่น้ำมันนิ่งถ้าน้ำไหลปุ๊บมันยังไม่ได้เด้อ
แม่นนะครับ ไปแห้วตลอดเลยอ่ะ
เอาบุญหัวไป ไปดึงไปดึงไปดึงไป โอ้ยอยู่ โอ้โดนแล้ว โอ้ยมันทิ่มตูด ไม้มันทิ่มตูดเลย
ออกออกมาได้
ออกได้ก่อน ได้ก่อนถ้าเขาขึ้นแล้วก็พา
โดมาหิน มายืนละเจ็บแข้งเจ็บขามันได้อ่ะยืนอ่ะ
เบรกก่อนเบรกก่อน ไปทางขวากะ
นั่นน่ะเหลือสองคนนั่นน่ะ
โอ้ตรงนี้มัน
อะไรสามยืนแล้ว
โอ้โหยืนอย่างไรอ่ะ
มัน
ยืนในแกถ้าแข่งไปอันโดนมาหินที่ติ๊กอ่ะ